คุณครับ คุณนั่นแหละที่ดูคลิปเนี้ย คุณเบื่อไหมครับ กับการเล่นเอาชีวิตรอดรูปแบบปกติ หรือในโหมด hardcore สุดแสนจะคลาสสิก ถ้าคุณเบื่อรูปแบบเดิมๆแล้วก็ ลองมายกระดับความท้าทาย ในโลกที่มีแค่ OneBlock ดูบ้างไหมครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ที่คุณสามารถพาเพื่อนพาแฟนมาเล่นด้วยกันได้ โดยเซิร์ฟเวอร์นี้สามารถเข้าได้ทั้งคอม แล้วมือถือในเวอร์ชัน 1.20.1 ขึ้นไป ผ่าน IP PLAY.MCCPF.WIN ที่ผมได้ทำการขึ้นไว้ให้บนหน้าจอตอนนี้เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมาสาธิตวิธีการเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ในรูปแบบคอม แล้วมือถือให้ดูด้วยนั่นเองนะครับ เนื่องจากเป็นคนละแพลตฟอร์มกัน วิธีการเข้าค่อนข้างต่างกันเล็กน้อย แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มขั้นตอนในการสอนเนี่ย ผมอยากจะขอให้ทุกคนนั้นกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 50 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนั้นทำคลิปต่อๆไปแบบนี้หน่อยได้ไหมครับ ถ้าทุกคนนั้นกดกันแล้ว เราก็ไปดูวิธีการเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์สำหรับบนคอมและมือถือกันเลยดีกว่าครับ Let's go สำหรับใครที่เล่นผ่านมือถือนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่คำว่า play จากนั้นให้กดไปตรงหัวข้อ server ที่อยู่บนมุมขวานั่นเองนะครับ มันจะเด้งมาในหน้าต่างแบบนี้ ให้ทุกคนมองหาคำว่า add server แล้วกดคลิกเข้าไปได้เลย ช่องแรกนะครับ ให้ทุกคนนั้นใส่ข้อความอะไรลงไปก็ได้นะครับ ส่วนช่องที่ 2 ให้ทุกคนนำ IP ที่ผมได้ทำการขึ้นไว้ให้บนหน้าจอณตอนนี้ พิมพ์ลงในช่องนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนทำทุกอย่างครบแล้ว
Okay.
ก็กด play ไปได้เลย เพียงแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น จากนั้นก็ให้ทุกคนรอ จนตัวเกมดาวน์โหลดข้อมูลของทางเซิร์ฟเวอร์เสร็จเลยนั่นเองนะครับ พอทุกคนทำการเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เรานั้นจะยังไม่สามารถขยับตัวหรือทำอะไรได้เลยนั่นเองนะครับ เนื่องจากทุกคนนั้นจะต้องทำการสมัคร ID ก่อน เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลในเกมของท่าน ซึ่งวิธีการสมัครก็แสนจะง่ายมากสำหรับใครที่เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์มาเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนพิมพ์ว่า /register เว้นวรรครหัสผ่านที่เราต้องการจะตั้ง เว้นวรรคยืนยันรหัสผ่านที่เราตั้งไปเมื่อสักครู่นี้อีกหนึ่งครั้ง เพียงแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการสมัคร ID เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ แล้วเมื่อเราเข้าในครั้งถัดไป เพียงแค่พิมพ์ /login เว้นวรรครหัสผ่าน ที่เราได้ทำการตั้งไปเมื่อสักครู่นี้ คุณก็จะสามารถเข้าเล่นได้ตามปกติแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนสำหรับใครที่เล่นผ่านคอมนะครับ ให้ทุกคนนั้นเปิดตัวเกมแล้วไปที่คำว่าผู้เล่นหลายคน จากนั้นให้ทุกคนนั้นมองหาคำว่าเพิ่มเซิร์ฟเวอร์แล้วกดคลิกไปได้เลย มันจะเด้งเรามาในหน้าต่างนี้ ช่องแรกนะครับ ให้ทุกคนนั้นใส่เป็นอะไรลงไปก็ได้ ขอให้เป็นตัวอักษรแค่นั้นพอ ส่วนช่องที่2นะครับให้ทุกคนนั้นนำ IP ที่ผมได้ทำการขึ้นไว้ให้บนหน้าจอณตอนนี้ พิมพ์ลงไปได้เลยนั่นเองนะครับผมหลังจากที่เราทำการใส่ IP เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อย่าลืมมาเปิดการใช้งาน Resource Pack ของทางเซิร์ฟเวอร์กันด้วยนั่นเองนะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสแล้วความสวยงามในการเล่นนั่นเองนะครับผมถ้าทุกคนทำตามที่ผมบอกจนครบหมดแล้วนะครับก็กดเสร็จสิ้นไปได้เลยเพียงแค่นี้นะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มเซิร์ฟเวอร์มาในหน้าต่างตัวเกมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับหากเราต้องการเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ก็ให้ทำการกด
Okay.
double click ไปได้เลยแต่ก็เหมือนในมือถือนะครับสำหรับคนไหนที่เข้ามาครั้งแรกก็ให้ทำการทับ Register หรือสำหรับคนไหนที่เคยเข้าแล้วก็ทับ Login ไปได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วใครนะครับที่อยากจะไปเอาชีวิตรอดผจญภัยนะครับผมในโลกที่มีแค่ one block นะครับก็ให้ทุกคนนั้นเดินมากดคลิกนะครับผมไอ้เจ้า NPC ตัวนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่สำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะเล่นเอาชีวิตรอดปกติเนี่ยทางเซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีด้วยนั่นเองนะครับผม เอาล่ะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับผมงั้นเราก็วาร์ปกลับไปจุดเดิมที่เรามากันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือโลกที่มีแค่ one block นั่นเองนะครับผม let's go แล้วในตอนนี้เราก็มาอยู่บนเกาะนะครับผมที่มีเพียงแค่ one block เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแต่สำหรับคนไหนที่เข้ามาครั้งแรกนะครับผมมันจะไม่ได้มาเกิดตรงนี้นั่นเองนะครับผมมันจะพาเรามาเกิดนะครับผมที่หน้าแผ่นป้ายวิธีเล่น OneBlock กันนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนนะครับผมที่อยากจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการสร้างเกาะสามารถนะครับผมศึกษาคำสั่งเหล่านี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่สำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะสร้างเกาะแบบเมื่อกี้นะครับเพียงแค่ทุกคนนั้นทับ IS นะครับผมมันจะเด้งหน้าต่าง GUI แบบนี้ขึ้นมาจากนั้นก็เลื่อนเมาส์ไปกดที่บล็อกหญ้าได้เลยนั่นเองนะครับผมมันจะทำการ teleport เรามาบนเกาะแบบนี้นั่นเองนะครับผม แล้วถ้าสมมุติเราทับ IS อีกหนึ่งครั้งนะครับผมหน้าต่างมันก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้าเมนูพวกนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านเมนูที่เกี่ยวกับเกาะของเราโดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับผมไอ้เจ้าอันแรกนะครับผมหากเรากดคลิกไปเนี่ยมันจะทำการ teleport เรามาที่เกาะของตัวเองนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตให้ดูแล้วกันเนาะหากเราทำการอยู่ตรง spawn นะครับผมแล้วทับ IS ขึ้นมาจากนั้นกดบล็อกเขียวไปปุ๊บเห็นไหมครับผมมันก็จะทำการ teleport เรามาอยู่ในเกาะของตัวเองที่เราได้ทำการสร้างไว้นั่นเองนะครับผมส่วนอันที่2ตรงนี้นะครับผมเขาเขียนว่าจุดวาร์ปต่างๆภายในเกาะของตัวเองหากเราทำการกดคลิกไปเนี่ยมันก็จะมีนะครับผมของเกาะคนอื่นนะครับให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยหากเราต้องการไปดูเกาะของคนไหนก็เพียงแค่กดคลิกไปได้เลยมันก็จะทำการ teleport นะครับผมเราไปยังเกาะของผู้เล่นคนนั้นนั่นเองนะครับผมส่วนวิธีการตั้งนะครับผมให้คนอื่นนั้นสามารถ teleport นะครับผมไปที่เกาะของตัวเองได้นะครับผมก็ให้ทุกคนนั้นปักป้ายนะครับผมแล้วก็เขียนตามที่เขาเขียนได้เลยนั่นเองนะครับผมส่วนบรรทัดที่2นะครับผมจะเป็นทางด้านข้อความนะครับผมที่จะให้แสดงแบบนี้นั่นเองนะครับผม โอเคก็จะเป็นประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมขออนุญาตกลับเกาะของตัวเองก่อนแล้วก็ทับ IS ขึ้นมาอีกทีหนึ่งเมนูถัดมานะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่าเกาะนั่นเองนะครับหากทำการกดไปเนี่ยมันก็จะมีอยู่2 choice ให้เราเลือกไอ้เจ้า choice แรกนะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับการเกิดของ monster นั่นเองนะครับผมโดยเรานั้นจะสามารถปรับได้นะครับว่าจะให้สัตว์เนี่ยวางไข่ได้หรือไม่นี่นะครับผมหากเราต้องการให้มันวางได้ก็กดคลิกนะครับผมเปิดการใช้งานมันเองนะครับผมหากเราไม่ต้องการให้มันวางก็กดปิดการใช้งานแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมส่วนไอ้เจ้าเมนูที่2นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับการเปิดแล้วปิด PVP นั่นเองนะครับผม เขาก็จะถามเรานะครับว่าในเกาะของเราเนี่ยสามารถให้คนภายในเกาะนั้นตีกันได้หรือไม่นั่นเองนะครับผมณปัจจุบันก็คือไม่สามารถตีกันได้นั่นเองนะครับผมแต่สำหรับคนไหนที่อยากจะนัวเนี่ยก็เปิดการใช้งานมันได้เลยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้อันถัดมานะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับการอัปเกรดเกาะนั่นเองนะครับผมไอ้เจ้าอัปเกรดเกาะอันนี้นะครับหากเราทำการกดคลิกเข้าไปเนี่ยเขาก็จะแตกนะครับผมแขนงมาให้เราเลือกอัพอีกเยอะมากมายเลยอันแรกนะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับความเร็วในการโตของพืชนั่นเองนะครับผมหากเราทำการอัพไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับผมความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมซึ่งเขาก็จะมีนะครับผมราคาในการอัพต่อขั้นบอกอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมอันที่2ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการสุ่มแร่นั่นเองนะครับผม เขาก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับว่านะตอนนี้เลเวลที่1นะครับผมอัตราการ drop แร่ปัจจุบันมีอะไร drop บ้างนี่นะครับผมแล้วเมื่อเราอัพนะครับผมเป็นขั้นที่2เนี่ยมันจะเพิ่มแร่ชนิดไหนบ้างนั่นเองนะครับผมเราสามารถมาเช็คข้อมูลตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมส่วนอันถัดมาก็คือจะเป็นเกี่ยวกับขนาดของเกาะนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ผมได้ลองอัพไปแล้วนั่นเองนะครับผมเป็นขั้นที่2ขนาดเกาะมันก็เลยนะครับผมมาเป็น100คูณ100นั่นเองนะครับผมรายละเอียดเบื้องต้นนะครับผมเราสามารถดูตรงนี้ก็ได้แต่สำหรับคนไหนที่อยากจะเจาะลึกนะครับผมก็สามารถทับ IS เพื่อดูรายละเอียดแบบเจาะลึกได้เลยนั่นเองนะครับผม ส่วนการอัปเดตถัดมานะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับการอัปเดตจำนวน
Okay.
hopper ที่สามารถวางได้นั่นเองนะครับผมโดยปกติแล้วขั้นที่1นะครับสามารถวางได้เพียงแค่6บล็อกเท่านั้นนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าสมมุติเราอัพไปขั้นที่2เนี่ยมันก็วางได้12บล็อกนั่นเองนะครับผมและอันสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือจำนวนคนบนเกาะนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนนะครับที่มาเล่นกับเพื่อนเยอะนะครับผมหรือว่ามาเล่น2-2กับแฟนนะครับผมก็ขั้น1นะครับตอบโจทย์แล้วแต่สำหรับคนไหนที่มาเป็นเกิน10คนเนี่ยก็แนะนำนะครับให้มาอัพในเมนูนี้นั่นเองนะครับผมขั้น2ก็สามารถนะครับเข้ามาเล่นด้วยกันได้ถึง6คนเลยนะครับผมแล้วยิ่งเราอัพขั้นสูงๆนะครับผมบอกเลยว่าเกาะของเราเนี่ยน่าจะอยู่ได้ถึง20คนเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับผม สำหรับเมนูการอัปเกรดเกาะก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมส่วนถัดมานะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับดูนะครับว่ามีสมาชิกไหนนะครับผมที่อยู่ภายในเกาะเราบ้างนั่นเองนะครับผมและอันถัดมานะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับอันดับเกาะนะครับผมของผู้เล่นทุกคนภายในเซิร์ฟเวอร์เลยนั่นเองนะครับว่าอันดับเกาะของเขามีมูลค่าเท่าไหร่แล้วเป็นอันดับที่เท่าไหร่แถมเลเวลเกาะของเขานั้นเป็นเลเวลเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมมีสมาชิกกี่คนภายในเกาะนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเอาจริงนะมีแค่
Okay.
2-3 คนนะครับผมก็สามารถติด top อันดับแบบนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับผม ส่วนสำหรับคนไหนที่อยากจะดูรายละเอียดแบบคร่าวๆก็มาดูตรงนี้ได้เลยเขาก็จะมีนะครับผมชื่อเกาะนะครับผมว่าใครเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็มีขนาดของเกาะนะครับผมมีจำนวนนะครับผมว่าเกาะของเราเนี่ยมีกี่คนนะครับมีเลเวลนะครับผมแล้วก็มี top level นะครับผมแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับสามารถมาเช็คได้ตรงนี้นะครับผมรวมถึงทับ IS ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผม แต่เนื่องจากในการอัปเกรดนะครับผมสิ่งของภายในเกาะของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านความเร็วในการเติบโตการสุ่มแร่ขนาดเกาะหรือว่าจำนวนที่เพิ่มขึ้นในการวาง hopper นะครับมันจะต้องใช้เงินใช่ไหมครับผมในการที่จะเอามาอัปเกรดซึ่งวิธีการหาเงินก็น่าจะหาได้จาก2รูปแบบ1เลยทำ quest 2เลยนะครับผมนำพืชนะครับผมที่ปลูกจากเกาะเอาไปขายหรือเอาแร่นะครับผมไปขายในร้านค้าของทางเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมุติเราจะทำการเอาแร่ไปขายเนี่ยเราก็ต้องอัปเกรดใช่ไหมครับผมเพื่อที่จะให้ได้แร่อื่นๆมากขึ้นนะครับผมรวมถึงเปอร์เซ็นต์ที่มากขึ้นด้วยแต่ผมมีวิธีในการหานอกจากที่เรานั้นจะต้องมานั่งทำที่ปั๊มหินอัตโนมัติแล้วให้มันเปลี่ยนแร่ไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งอีกวิธีหนึ่งนะครับก็ให้ทุกคนนั้นทับ warp miner มาได้เลยมันจะทำการ teleport เรามายืนอยู่ณจุดตรงนี้ใช่ไหมครับผมไอ้เจ้าโซนตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นทางด้านโซนเหมืองนะครับผมที่ทางเซิร์ฟเวอร์เขาได้ทำการทำมาให้รองรับสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นเลยนั่นเองนะครับผมรวมถึงจะมี quest ให้เราทำด้วยนั่นเองนะครับผมเป็น quest ประจำวันที่จะ reset ทุกๆ1วันนั่นเองนะครับผมก็ให้ทุกคนนั้นมากดคลิกตรงนี้นะครับผมแล้วก็ confirm ไปได้เลยนะครับผมแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเรารับมาแล้วหรือยังไม่รับให้ทุกคนนั้นทับ quest ได้เลยนั่นเองนะครับผมมันก็จะมีบอกนะครับว่านะตอนนี้เรารับ quest อะไรไปแล้วบ้างนั่นเองนะครับผม หากเราทำการเดินมาตรงนี้ก็จะพบกับไอ้เจ้า NPC เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับไอ้เจ้า NPC ด้านนี้นะครับผมจะเป็นทางด้าน NPC quest ที่ทำได้ครั้งเดียวเท่านั้นนั่นเองนะครับผม ส่วนไอ้เจ้าด้านตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านที่แลกของต่างๆนะครับผมด้วยตั๋วภารกิจรายวันนั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าไอเทมพวกนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านหินตีบวกนะครับผมที่เอาไว้ใช้นะครับผมกับพวกชุดเกราะกับพวกอาวุธนะครับผมต่างๆนานานั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าตั๋วนี้นะครับผมมันหาได้จากการทำภารกิจนะครับผมตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมเป็นภารกิจรายวันที่จะ reset ทุกๆวันนั่นเองนะครับผมแต่ไอ้เจ้าตั๋วอันนั้นนะครับผมไม่ได้มีเพียงแค่ ที่แลกหินตีบวกเขายังมี gem นะครับผมให้เราแลกด้วยนั่นเองนะครับผม รวมถึงนะครับผมจะเอาไว้แลกอุปกรณ์นะครับผมสุดเฟี้ยวตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมแต่เราจะต้องเก็บนะครับผมไอ้เจ้าตัวภารกิจรายวันเนี่ยให้ครบ 30 อันถึงจะมาแลกได้ 1 ชิ้นนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับ quest นะครับผมแล้วก็ที่แรกของ quest เนาะหากทุกคนทำการเดินลงมาตรงนี้นะครับผมเราก็จะพบกับทางด้านเหมืองแล้วนั่นเองนะครับผมที่ทุกคนนั้นสามารถขุดนะครับผมพวกแร่ต่างๆนานาได้ฟรีเลยนั่นเองนะครับผมณตรงนี้นะครับผมคือชั้นที่ 1 นั่นเองนะครับผมมันก็จะมีทางด้านพวกถ่านนะครับผมรวมถึงนะครับผมจะมีทางด้านเหล็กมาแซมให้เราขุดและเอาไปใช้ได้เลยนั่นเองนะครับผมเมื่อเราขุดไปนะครับผมมันจะกลายเป็นหิน bedrock อันนี้นั่นเองนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจไปนะครับผมหากเราขุดไปแล้วมันกลายเป็นหิน bedrock แล้วนะครับผมมันจะ reset กลับมาเป็นแร่นะครับผมให้ใหม่ทุก 5-10 นาทีนั่นเองนะครับผม ซึ่งมันไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวอย่างที่ผมพูดไปนั่นเองนะครับมันมีเยอะมากนั่นเองนะครับผมยิ่งเราลงไปลึกเท่าไหร่นะครับโอกาสได้แร่ดีๆก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูในชั้นที่2ละกันเนาะ spoil ไปเลยละกันนะให้ทุกคนนั้นเดินมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ลงมาตรงนี้ได้เลยมันก็จะกลายเป็นชั้นที่2แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้ชั้นที่2อันนี้นะครับมันก็จะมีโอกาสเกิดนะครับผมเป็นทางด้านเหล็กนะครับรวมถึงทองนะครับผมที่เยอะขึ้นกว่าชั้นบนนั่นเองนะครับผม แล้วส่วนชั้นต่อไปนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนนั้นลองไปหาเอาเองละกันเนาะโอเคซึ่งไอ้บล็อกหินพวกนี้นะครับผมเราไม่สามารถขุดได้นั่นเองนะครับผมมันสามารถขุดได้เฉพาะแร่เท่านั้นนั่นเองนะครับสำหรับคนไหนที่ต้องการหินก็ทำนะครับผมที่ปั๊มหินอัตโนมัติแล้วก็ขุดกันเองละกันเนาะโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขออนุญาตวาร์ปกลับไปจุดเดิมก่อนละกันนะครับผมหลังจากที่ผมกลับมาจากเหมืองนะครับผมก็ได้แปลงร่างนะครับผมเป็นทางด้านเจ้าซานตาคลอสนั่นเองนะครับผมรวมถึงต่อเติมบ้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับที่ปั๊มหินอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านฟาร์มนะครับผมแบบปกติแล้วก็ฟาร์มสำหรับพืชชนิดใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ทุกคนคงกำลังสงสัยนะครับว่าทำไมผมไม่ใส่ shader ถ้าผมใส่ shader แล้วทางด้านตัวคริสต์มาสนะครับผมชุดเซตนี้นะครับผมมันจะเปลี่ยนไปไม่เชื่อใช่ไหมครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูปริงเห็นไหมครับผมมันจะ bug นั่นเองนะครับผมเนื่องจากมันเกิดจาก shader ของผมนั่นเองนะครับผมก็เลยจะต้องถอด shader ให้ดูความสวยงามนะครับของชุดซานตาคลอสกันก่อนนั่นเองนะครับแล้วผมก็ค้นพบอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมรู้ไหมคือเรื่องอะไร
Okay. No.
เนื่องจากไอ้บล็อกนะครับผมเริ่มต้นที่เรามากับมันนะครับสามารถขุดนะครับผมแล้วก็ได้เป็นของอย่างอื่นด้วยนั่นเองนะครับผม สำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะเริ่มต้นนะครับผมเอาของต่างๆนานาก็ขุดนะครับผมไอ้บล็อกตรงขาเราได้เลยนั่นเองนะครับผมเห็นไหมมันก็จะมีโอกาสนะครับผม drop ของอื่นด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็ขออนุญาตนะครับเอาของที่ได้เนี่ยมาใส่ในกล่องนี้ก่อนละกันเนาะรวมถึงก็ขุดหีบมันมาด้วยนะครับผมจากนั้นก็วางตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วทุกคนสังเกตไหมครับเวลาผมขุดไปเนี่ยบล็อกมันจะเข้าตัวอัตโนมัติเลยบางชิ้นนะครับผมเพราะอะไรรู้ไหมครับทุกคนเพราะว่าผมนั้นได้ทำการทับคำสั่งนี้นั่นเองนะครับผม auto to นั่นเองนะครับผมมันเป็นคำสั่งที่ของมันจะเด้งเข้าตัวให้เราอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งเก็บเลยนั่นเองนะครับผมแต่คำสั่งอาจจะยังไม่เสถียรกับบางไอเทมนั่นเองนะครับก็รอแอดมินได้ทำการพัฒนาต่อไปละกันเนาะโอเคเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยดีกว่านะครับผมเนื่องจากไอ้เจ้าพืชนะครับผมที่มันสามารถอัปเกรดนะครับผมเร่งการเจริญเติบโตได้เนี่ยมันมีอยู่2แบบนั่นเองนะครับผมระหว่างพืชปกติจากตัวเกม Minecraft เลยกับจะเป็นด้านพืชชนิดใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งราคานะครับผมเราก็จะได้เยอะขึ้นมาเดิมหากเราเอาไปขายแล้วที่สำคัญนะครับไอ้เจ้าพืชชนิดใหม่อันนี้นะครับผมยังสามารถนะครับผมเอาไปแลกเป็นทางด้านแฟชั่นหรือสิ่งของเพิ่มเติมได้ด้วยนั่นเองนะครับผมส่วนวิธีการปลูกนะครับก็แสนจะง่ายมากเลยนะครับผมทุกคนนั้นจะต้องมีของเหล่านี้ก่อนเองนะครับผมอย่างแรกเลยฝักบัวนะครับผมที่เราจะต้องไปเก็บน้ำมาอย่างที่2นะครับผมปุ๋ยชนิดใดก็ได้แล้วอย่างที่3นะครับจะเป็นทางด้านพืชนั่นเองนะครับผม วิธีต่อไปทำไงครับให้เราทำการใส่น้ำไปนะครับผมในทางด้านดินนะครับผมชนิดพิเศษเลยนั่นเองนะครับผมขั้นตอนต่อมานะครับผมหากทุกคนมีพืชนะครับผมก็ใส่พืชลงไปแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผม มันไม่ได้เรียกว่าพืชสิมันเรียกว่าปุ๋ยนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมต่อมานะครับผมก็ให้ทุกคนนั้นใส่นะครับผมเป็นทางด้านเกี่ยวกับเมล็ดได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่ณตอนนี้นะครับผมเราไม่สามารถใส่ได้เนื่องจากณตอนนี้เป็นฤดูฝนนั่นเองนะครับผมเราก็จะต้องไปทำการนะครับผมหาพืชนะครับผมตามฤดูที่เขาต้องการนั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการหาก็มีอยู่2แบบแบบแรกก็คือขุดไอ้เจ้าบล็อกนี้จนกว่าจะได้นะครับผมแบบที่2ก็คือไปซื้อในร้านค้าตรง spawn นี่เองนะครับผมได้ทุกคนนั้นทับ spawn มาได้เลยจากนั้นก็เดินตรงมาตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมไอ้เจ้า NPC ตัวนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน NPC ที่จะนำของต่างๆนานามาขายนั่นเองนะครับผมรวมถึงเราก็สามารถซื้อกลับไปได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับที่ขายนะครับพวกพืชชนิดใหม่นั่นเองนะครับผม ซึ่งราคานะครับผมในแต่ละพืชก็ได้แพงอยู่พอสมควรเลย แล้วแถมเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมยังมีเกี่ยวกับระบบเงินสมดุลนั่นเองนะครับผมเป็นค่าเงินนะครับในการขายของนั่นเองนะครับผม หากเจ้าไอเทมชิ้นนั้นนะครับผมมีคนขายเยอะนะครับราคามันก็จะตกนั่นเองนะครับเพื่อให้คนอื่นนะครับผมไปขายไอเทมชนิดอื่นด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคและเจ้าพืชชนิดใหม่นะครับผมมันสามารถแลกเป็นอะไรได้นะครับผมสามารถแลกนะครับผมเป็นทางด้านไอ้เจ้าใบเหล่านี้ได้นั่นเองนะครับผมเพียงแค่นำไอเทมนะครับผมตามที่เขาต้องการมาแลกนะครับผมใบอันนี้แล้วก็เก็บสะสมใบนี้ให้ครบจำนวน16อันเพื่อมาแลกนะครับผมเป็นทางด้านที่ขุดนะครับผมรวมถึงทางด้านปุ๋ยแล้วก็เป็นทางด้านฝักบัวที่เอาไว้รดน้ำนะครับแล้วก็มีสปริงเกอร์ด้วยนั่นเองนะครับแต่สำหรับคนไหนที่แบบมีเงินแล้วนั่นเองนะครับผมก็ให้ทุกคนนั้นเดินตรงมาที่ร้านนี้จากนั้นกดคลิกไปได้เลยมันก็จะเป็นทางด้านที่ซื้อนะครับผมอุปกรณ์รวมถึงปุ๋ยนะครับผมรวมถึงเมล็ดพืชที่เอาไว้ปลูกด้วยนั่นเองนะครับผมแต่สำหรับคนไหนเนี่ยนะครับผมที่ไม่อยากนะครับผมมานั่งรอเก็บเกี่ยวก็จะมีทางด้านไอ้เจ้าตัวมินเนี่ยนนั่นเองนะครับผมที่จะคอยเก็บเกี่ยวไม่ว่าจะเป็นทางด้านไม้กับทางด้านฟาร์มปกติให้เราอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับผมก็สามารถนะครับผมไอ้ซื้อไอ้เจ้ามินเนี่ยนนะครับผมเพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตให้กับตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมขออนุญาตซื้อนะครับไอ้เจ้ามินเนี่ยนอันนี้มาสักตัวหนึ่งละกันเนาะ ต่อไปนะครับก็จะซื้อทางด้านไอ้เจ้าเมล็ดซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่ามันใช้อันไหนเพราะฉะนั้น <laughs> เรามีตังไงเราก็ขออนุญาตซื้อไปให้หมดเลยละกันนั่นเองนะฮะหลังจากที่เราซื้อของมาเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ไม่รีรอที่จะกลับมาที่เกาะของตัวเองนะครับผมเพื่อตามหานะครับผมทางด้านไอ้เจ้าเมล็ดพืชนะครับที่สามารถใช้การได้แต่เหมือนผมจะค้นพบแล้วนั่นเองนะครับผมน่าจะมีทางด้านไอ้เจ้าพืชชนิดนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับผมที่สามารถปลูกได้ในฤดูฝนนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมในการปลูกพืชเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคนไหนที่กลัวนะครับผมแมลงมากินพืชก็ให้ปักไอ้เจ้าหุ่นไล่กาตัวนี้เพื่อไล่ได้ด้วยนั่นเองนะครับผม
Okay.
ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมส่วนไอ้เจ้าเครื่องมือนี้นะครับจะเป็นทางด้านเครื่องมือนะครับผมที่เอาไว้วัดอุณหภูมิของน้ำนั่นเองนะครับว่ามันเต็มหรือไม่เต็มนั่นเองนะครับผม ถ้าหากไม่เต็มมัวรออะไรล่ะเราก็รดน้ำไปได้เลยนั่นเองนะครับผมอาจจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วลองวัดดูใหม่นี่เห็นไหมครับผมมันก็จะเขียนบอกอยู่นั่นเองนะครับว่ามันเต็มแล้วหรือไม่นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการปลูกพืชชนิดใหม่นั่นเองนะครับผมส่วนไอ้เจ้าฟาร์มอัตโนมัติที่ผมซื้อติดไม้ติดมือมาด้วยนะครับหากเราทำการวางไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำการพรวนดินนะครับผมในขนาดรัศมี 2x2 นะครับผมรอบตัวมันนะครับผมให้เราอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับผมหากเราทำการวางพืชนะครับผมในรัศมีที่มันได้ทำการพรวนดินไว้นะครับผมแล้วพอมันมีน้ำเนี่ยมันก็จะ ทำการเก็บผลผลิตให้กับเราอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งเมนูฟาร์มมันก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งผมขอไม่เจาะลึกแล้วกันนะครับผมสำหรับระบบอันนี้เนาะสำหรับคนไหนที่อยากจะรู้แบบเจาะลึกก็สามารถไปศึกษาดูได้เลยนั่นเองนะครับผมนี่เลยเวลาเติบโตนะครับผมมันก็จะมีตะงอยขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับผมสำหรับวิธีการปลูกพืชชนิดใหม่นั่นเองนะครับผมก็ให้ทำตามขั้นตอนที่ผมได้ทำการสาธิตไปแบบเป๊ะๆเลยน่าจะได้ผลตอบรับที่ดีกว่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดการไอ้เจ้า
Okay.
phantom ที่มันมาก่อกวนผมก่อนเฮ้ยมันจะตายแล้วนะน่าขออนุญาตนะครับผมตีมันอีกทีนึง นี่เลยเพียงแค่นี้ก็ตายแล้วนั่นเองนะครับผมแต่พอผมเห็น phantom แล้วนะครับผมสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับให้ทุกคนนั้นทับ warp dungeon ได้เลยนั่นเองนะครับผมในโซนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งระบบนั่นเองนะครับผมหรือว่าอีกหนึ่งสถานที่ในการทำ quest เลยนั่นเองนะครับผมก็จะมีทางด้าน quest ประจำวันนะครับผมที่จะรีทุกๆวันให้เรารับนะครับผมและไปผจญภัยได้เลยนั่นเองนะครับผมส่วนไอ้เจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมมันก็จะเป็นทางด้าน NPC ที่แรกนะครับผมเป็นทางด้านขวดยาเพิ่มเลือดเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้สิ่งของพวกนี้นะครับผมหาได้จากการตี monster ใน dungeon นั่นเองนะครับผม ซึ่ง dungeon นะครับเพราะให้ทุกคนนั้นเดินตรงไปตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมมันจะมีทางด้านรูปแบบที่คล้ายเหมืองนะครับผมแต่จะมีทางด้าน monster เกิดหรืออาศัยอยู่นั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมนั้นจะไปตีให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะ drop เป็นอะไรนั่นเองนะครับผมขออนุญาตนะครับทิ้งปุ๋ยที่เราไม่ต้องการใช้ไปเลยแล้วกันเนาะสำหรับคนไหนที่เดินมาแล้วก็เก็บได้ก็เอาไปเลยแล้วกันพอดีที่รวยครับเงินแอดมิน <laughs> โอเคนี่เลย monster ที่จะเกิดนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมแต่ที่เห็นมันใส่ชุด bug นะครับเพราะว่า shader ของผมนั่นเองนะครับผมหากผมทำการปิด shader ไปปุ๊บเห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นชุดแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอ้โหซึ่ง monster ก็ตีแรงอยู่พอสมควรเลยนะครับผมนี่และของที่ผมได้มาก็คือจะเป็นทางด้านเศษเหล็กของออกนั่นเองนะครับผมก็เอาไปแลกเป็น item แบบเมื่อกี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับระบบนะครับผม dungeon ก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เป็นทางด้าน resource pack เหมือนเดิมละกันเนาะจากนั้นก็พาทุกคนไปเดินทัวร์ใน spawn ให้ดูแบบคร่าวๆละกันนั่นเองนะครับผมไอ้เจ้าโซนตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านโซนรับ item ฟรีนั่นเองนะครับผมมันก็จะเป็นทางด้าน item เซตนี้เลยนั่นเองนะครับผมมีแฟชั่นต่างๆนานาส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านที่ซ่อม item นั่นเองนะครับผมเดินมาตรงนี้นะครับผมจะพบกับสถานที่เปิดกาชานั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็สามารถดูของภายในกล่องได้นั่นเองนะครับว่ามันคืออะไรไอ้เจ้าพวกนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน
Okay.
rune นั่นเองนะครับพวกอัคนีนะครับที่เอาไว้ใส่พวกอาวุธนะครับเพื่อเพิ่มนะครับผมพลังโจมตีให้กับเรา ส่วนไอ้เจ้าทางด้านไอ้พวกป้องกันอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านเอาไว้ใส่ในเกาะนั่นเองนะครับผมส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นด้านกล่องเปิดสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับซึ่งในตัวของผมนะตอนนี้ก็มีทางด้านไอ้เจ้าหินอัคนีนะครับกับทางด้านไอ้เจ้าหินตีบวกด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูแล้วกันเนาะว่ามันใช้งานยังไงนั่นเองนะครับผมหากเราต้องการนะครับผมตีบวกไอเทมนะครับผมเพียงแค่เรานั้นจะต้องมีทางด้านหินตีบวกนะครับแล้วก็ทำการลากนะครับผมใส่ไอเทมได้เลยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้
Okay.
มันก็จะมีนะครับว่าบวก1อยู่นั่นเองนะครับผมและเขาก็จะเขียนนะครับผมบอกใต้คำอธิบายอยู่นะครับว่าเรานั้นสามารถตีนะครับผมบวกไอเทมชิ้นนี้ได้ถึงบวก7เท่านั้นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขอลองตีดูแล้วกันนะครับว่าหากมันเกิน7เนี่ยมันสามารถตีบวกได้ไหมนี่เลยมันก็จะเขียนบอกนะครับว่าไม่สามารถตีบวกเจ้าไอเทมชิ้นนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเค ส่วนไอ้เจ้าอัคนีขั้นสูงระยะไกลอันนี้มันเอาไว้ทำอะไรมันเอาไว้ใส่นะครับผมพวกอาวุธนั่นเองนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับเวลากดใส่ไปปุ๊บนะครับมันก็จะไปขึ้นนะครับผมในช่องสามารถใส่อัคนีได้นั่นเองนะครับผมนะตอนนี้มันมีอยู่1อัคนีแล้วนั่นเองนะครับผมหากเราทำการใส่ไปอีกปุ๊บมันก็จะกลายเป็น2แบบนี้นั่นเองนะครับผมส่วนไอ้เจ้าอัคนีป้องกันเนี่ยมันเอาไว้ใส่ทางด้านพวกชุดเกราะนั่นเองนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู นี่เลยจากที่มันเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับผมมันก็กลายเป็นช่องใส่อัคนีแบบนี้แล้วนั่นเองนะครับผมพอใส่ไปปุ๊บมันก็จะเพิ่มนะครับผมเกี่ยวกับพลังโจมตีนะครับผมเพิ่มเกี่ยวกับให้เรานั้นถึกขึ้นโดยประมาณนั่นเองนะครับผมและถ้าสมมุติทุกคนนั้นเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับนะครับของเติมนั่นเองนะครับผมก็จะมีคำเตือนนะครับผมหรือว่าวิธีการเติมเงินบอกให้ตรงนี้แล้วนั่นเองนะครับผมโอเค แล้วเดินมาตรงนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเมนูเกาะนะครับผมเราสามารถทับ IS ได้เลยนะครับผมส่วนเดินมาตรงนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมตกปลานั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้เจ้ากิจกรรมตกปลาเนี่ยจะมีทุกวันเวลา1 ทุ่มตรงนั่นเองนะครับผมวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมตกปลานะครับทุกคนนั้นสามารถเข้าร่วมที่ไหนก็ได้นั่นเองนะครับผมขอให้อยู่ภายในเซิร์ฟเวอร์ก็พอภายในระยะเวลาของกิจกรรมที่เขาได้ทำการกำหนดไว้นั่นเองนะครับรางวัลนะครับที่จะได้รับนะครับก็จะเป็นทางด้านนี่เลยนะครับผมเงินในเกมบวกกับ EXP นะครับผมแล้วก็อัคนีกิจกรรมด้วยนั่นเองนะครับผมผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมที่ไม่ติดอันดับ1ใน3นะครับทุกคนก็จะได้ของรางวัลปลอบใจก็คือเงิน500บาทนะครับผมบวกกับ EXP 300 แล้วก็หินอัคนีจำนวน1อันนั่นเองนะครับผมเป็นอัคนีกิจกรรมนั่นเองนะครับผม ซึ่งในโซนกิจกรรมตกปลานะครับผมก็ยังมีนะครับผมทางด้านแฟชั่นสวยๆให้เราแลกด้วยนั่นเองนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับระบบตกปลาเนาะแล้วไอ้เจ้ากิจกรรมตกปลาเนี่ยมันต้องทำยังไงครับถึงจะได้อันดับที่1เห็นแอดมินเขาบอกมานะครับว่าเรานั้นจะต้องตกปลานะครับให้ได้ตัวใหญ่ที่สุดนั่นเองนะครับผมก็จะมา spoil นะครับผมเกี่ยวกับไอ้เจ้าเบ็ดตกปลานั่นเองนะครับผมสำหรับเริ่มต้นนะครับผมแนะนำให้ทุกคนนั้นปลูกพืชชนิดใหม่นะครับผมแล้วก็เก็บสะสมนะครับไอ้ใบแรก item ให้ครบ16 อันนะครับผมแล้วก็เอามาแลกนะครับผมเป็นทางด้านไอ้เจ้าเบ็ดตกปลาอันนี้ไปใช้กันนั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมนั้นจะลองไปตกปลาให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมก็ให้ทุกคนนั้นเดินมาตรงนี้จากนั้นก็ปาเบ็ดไปได้เลยแล้วก็รอนะครับผมปลามากินเหยื่อนะครับผมมาดูประสิทธิภาพกันซิว่าไอ้เจ้าเบ็ดนะครับผมที่ไปแลกจากในร้านค้าเนี่ยมันจะได้ปลาดีหรือไม่ดีนั่นเองนะครับผมปุ๊บ นี่เลยเราได้ปลาเป็นอะไรมานะตัวนี้นั่นเองนะครับผมเป็นปลาปกติ <laughs> เป็นปลาปกติเลยนะหรือว่ามันจะต้องมาตกในเวลากิจกรรมผมว่าน่าจะใช่นั่นเองนะครับผมถ้าสมมุติไม่ใช่เวลากิจกรรมก็อาจจะได้เป็นปลาปกติแบบนี้ก็เป็นได้นั่นเองนะครับผมโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้สำหรับคนไหนที่อยากจะมาเล่นนะครับผมทุกคนก็สามารถเข้ามาเล่นได้ทั้งคอมและมือถือผ่าน IP ที่ผมได้ทำการขึ้นไว้ให้บนหน้าจอได้เลยนั่นเองนะครับผมส่วนสำหรับคนไหนนะครับผมที่ไม่รู้วิธีการเข้านะครับผมทุกคนก็สามารถนะครับผมเข้าตามที่ผมได้ทำการสาธิตไว้ในต้นคลิปได้เลยนั่นเองนะครับผมหากผมพูดผิดพลาดประการใดหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนกันด้วยละกันเนาะขอให้ทุกคนนั้นสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือไว้เจอกันใหม่ stream หน้าส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายฮะ